ผู้หญิงที่ช่วยชีวิตคุณไว้เมื่อเดือนก่อน พบตัวแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ไหน นักสืบบอกว่าเธอท้อง ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ไปเดี๋ยวนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอคือภรรยาของผมซีจิงจุน คุณชูสวัสดีครับ คุณผ่านการสัมภาษณ์งานกับบริษัทของเราแล้ว กรุณามาให้ตรงเวลาในวันพรุ่งนี้ เยี่ยมมาก ฉันผ่านการสัมภาษณ์งานกับบริษัทซีกรุ๊ป ไอสารเลว ในเมื่อฉันผ่าน
我已经通过了
การสัมภาษณ์งานกับบริษัทซีกรุ๊ปและมันเป็นบริษัทที่ดีแบบนี้
的公司，
หลังจากนี้ไม่มีคุณ ฉันก็ยังสามารถเลี้ยงดูตัวเองและลูก ชูสีจะมีได้ยังไง แหวนราคาแพงขนาดนี้ได้ ดีจริงๆชูสี
枉你还是校花
เสียดายที่เป็นดาวโรงเรียนแท้ๆ ที่แท้เบื้องหลังก็ทำตัวแบบนี้เองหรอ กล้าดียังไงถึงท้องก่อนแต่ง รถหรูจังเลย คุณนายคุณชายซีให้พวกเรามารับคุณกลับบ้านครับ คุณชายซี หรือว่าจะเป็นซีจิงหวยที่รวยล้นฟ้า ซี อี โอ บริษัทซีกรุ๊ปซีจิงหวย ถูกต้อง ขอดูหน่อยได้ไหม แหวนในมือของคุณหน่อยได้ไหม แหวนนี้กับที่ตรวจคันนี่ เป็นของชูสี หรือว่าเด็กในท้องของชูสี เป็นลูกของซีจิงหวย ถูกต้องแล้วครับคุณนาย แหวนวงนี้คือสิ่งที่ ซี อี โอ ซี มอบให้เป็นสัญลักษณ์แทนใจครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณคือคุณนายน้อยของพวกเราแล้วครับ ยินดีต้อนรับคุณนายกลับบ้านครับ ดูเหมือนว่า เด็กในท้องของชูสี เป็นลูกของซีจิงจุนจริงๆ ใช่ถูกต้อง แหวนวงนี้เป็นของที่จิงหวยมอบให้ฉัน ชูสี ไม่คิดเลยว่าเธอจะท้อง ลูกของซีจิงหวย แต่อย่างไรก็ตามนับจากวันนี้เป็นต้นไป เด็กในท้องของฉัน เท่านั้นที่จะเป็นทายาทของตระกูลซีในอนาคต ประธานบริษัทของเรากำลังมาตรวจสอบสาขาของเราด้วยตัวเอง ฉันต้องการให้พวกคุณทุกคนตั้งใจ ครับ ค่ะ ที่รักแม้ว่าเราจะไม่สามารถหาพ่อของลูกได้ แม่ก็จะเลี้ยงดูลูกเอง แม่ก็จะเลี้ยงดูลูกเอง คุณซี สวัสดีครับคุณซี กลิ่นคุ้นคุ้นจัง เงยหน้าขึ้นมา ชูสี เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สวัสดีครับคุณซี คุณซีเธอเพิ่งมาได้ไม่กี่วันเองค่ะ เธอเป็นพนักงานใหม่ค่ะ ฉันจะให้เธอไปเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ไม่ต้อง ชูสี ช่วงนี้ฉันต้องการเลขาส่วนตัว คุณนั่นแหละ คุณซี เธอเป็นพนักงานใหม่ค่ะ ฉันกลัวว่าเธอจะดูแลคุณได้ไม่ดีพอค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องมายุ่ง คนอื่นเขายังไม่ได้พูดอะไรเลย ทำไมเธอต้องเสนอหน้า รีบตามมาสิ มาแล้วค่ะ เข้ามา คุณซีกาแฟของคุณค่ะ วางบนโต๊ะได้เลยค่ะ ขอโทษค่ะ คุณซี ฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่แท้ชูสีเป็นเลขาของซีจิงจุน ดูเหมือนว่าซีจิงหวยจำเธอไม่ได้ ฉันต้องคิดหาวิธีโดยเร็วเพื่อไล่ชูสีออกจากบริษัท เฉินเสี่ยวเฟิง ฉันจะให้สองล้าน ช่วยฉันทำอะไรหน่อย คู่มั่นของฉันกำลังจะมา ออกไปก่อนเถอะ คุณมีคู่มั่นแล้วนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องของเธอซะหน่อย เลขา เข้าไปยุ่ง ออกไป โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ที่เอวของซือจิงหวย ก็มีแผลเป็นด้วย บังเอิญจังเลยนะ แต่โชคดีที่เขาไม่ใช่ พ่อของลูกฉัน ไม่งั้นฉันคงกลัวตายไปแล้ว กลิ่นกายของชูซี เหมือนกับที่ฉันได้กลิ่นในคืนนั้นเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะ หรือว่าฉันหาคนผิด ผู้ช่วยจาง หาข้อมูลจากโรงพยาบาล และบันทึกกล้องวงจรปิดมาให้ฉัน เร็วเข้า เย่ลู่ลู่ บริษัทซือกรุ๊ป ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ บริษัทซือกรุ๊ป สามีฉันทำงานอยู่ที่บริษัทซือกรุ๊ป ฉันมาหาเขา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ บริษัทซือกรุ๊ป แปลกจัง มีคนมาหา เสี่ยวซี เฉินเสี่ยวเฟิง เธอตามฉันมาที่นี่ได้ยังไง เสี่ยวซีฉันรู้ เธอกำลังโกรธฉันอยู่ ฉันเลิกกับผู้หญิงคนนั้นแล้ว ในสายตาของฉันคนที่ฉันรัก มีแค่เธอคนเดียว เสี่ยวซี แต่งงานกับฉันนะ ฉันสัญญาว่าจะดูแลเธอและลูกของเราอย่างดี ลูลู นี่ฉันเอง ทำไมเธอถึงมาที่นี่ล่ะ แน่นอนฉันคิดถึงเธอนะสิ จิงหวย เมื่อกี้ฉันเห็นเลขาคนหนึ่งออกจากห้องทำงานของเธอ เธอคนนั้นเป็นเพื่อนร่วมชั้นมัธยมของฉัน เธอชอบรังแกฉันมาตั้งแต่เด็กๆ ชีวิตส่วนตัวของเธอแย่มาก เธอช่วยไล่เธอออกไปได้ไหม บริษัทไม่มีเหตุผลอะไรไล่พนักงานออก เว้นแต่ว่าเธอจะทำความผิดพลาดร้ายแรงในงาน แต่จิงหวย ลูลู เธอเป็นคู่หมั้นของฉันแล้วนะ ในที่ทำงานจะไม่มีใครรังแกเธอได้หรอก ฉันยังมีงานต้องทำอีกเยอะ เธอกลับไปก่อนเถอะ เฉินเสี่ยวเฟิง นี่นายบ้าไปแล้วหรือเปล่า พวกเราเลิกกันไปสองเดือนแล้วนะ ลุกขึ้น ถ้านายไม่รับปากฉัน ฉันจะไม่ลุก ฉูซี ที่นี่บริษัทนะ ไม่ใช่ตลาดนะ ถ้าอยากจะโวยวายก็ออกไปข้างนอก พูดจาแบบไหนเนี่ย ภรรยาฉันท้องอยู่นะ ถ้าเธอบังเอิญทำให้เธอตกใจ ฉูซี เธอท้องเหรอ เลขา ฟังฉันอธิบายก่อน ฉันไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังเธอ ฉันเพิ่งท้องได้ไม่นานหลังจากเริ่มงาน เฮ้ฉูซี นี่เธอจะบอกว่าเธอมาที่นี่เพื่อหลอกเอาเงินจากบริษัทใช่ไหม หลอกเอาเงินอะไร นี่มันเรียกว่าแบบแบล็กเมล เธอควรโดนจับเข้าคุกไปซะ พวกคุณพูดจาแบบไหนกันเนี่ย ภรรยาฉันท้องแล้วมันผิดตรงไหน ถ้าบริษัทของพวกเธอกล้าไล่เธอออก นั่นผิดกฎหมายนะ ฉันจะฟ้องพวกเธอ พอได้แล้ว เฉินเสี่ยวเฟิง ออกไปให้พ้น เสี่ยวซีหยุดเถอะหน้า ฉันจะสวมแหวนให้เธอเอง หลังจากที่เราแต่งงานกันแล้ว เธอก็อยู่บ้านเป็นภรรยาและแม่ที่ดีก็พอ ฉันจะหาเงินเลี้ยงดูคุณและลูกเอง ดีกว่าให้คุณมาทำงานที่นี่ เฉินเสี่ยวเฟิง ปล่อยฉันนะ โอ้ย ลูกของฉูซีคนนี้ คงจะไม่มีแล้วมั้ง ถ้าไม่มีก็ไม่มี ปิดบังเรื่องตั้งครรภ์เพื่อมาทำงานที่บริษัท บริษัทไม่ไล่ออก ก็ถือว่าดีแล้ว เสี่ยวซีคุณโอเคไหม อย่าแตะต้องฉันนะ ไม่คิดว่าเฉินเสี่ยวเฟิง เร็วขนาดนี้จะเริ่มลงมือแล้ว พวกเธอกำลังทะเลาะอะไรกัน ภรรยาประธาน เด็กฝึกงานคนใหม่ เพิ่งเข้ามาทำงานก็ท้องแล้ว มาหลอกเอาสิทธิ์ลาคลอด เย่ลู่ลู่ ชื่อของคุณภรรยาประธานของเรา แกไม่คู่ควรที่จะเอ่ยถึง ภรรยาประธาน กลุ่มบริษัทซือกล้าออกจากมหาวิทยาลัยก่อนเรียนจบ ทำไมถึงกลายเป็นภรรยาประธานได้ ก็เพราะฉันโชคดีนะสิ แกคิดว่าทุกคนเหมือนแกเหรอ ถูกผู้ชายคนอื่นทำให้ท้อง ทำให้ท้องโต กลุ่มบริษัทซือกฎของบริษัทระบุไว้อย่างชัดเจนว่ากลุ่มบริษัทซือพนักงานตั้งครรภ์และพนักงานทั่วไปได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ยิ่งไปกว่านั้นเรื่องที่ฉันท้อง ฉันก็เพิ่งรู้ ตอนเช้าก็เพิ่งรู้ กลุ่มบริษัทซือกล้าขัดแย้งกับภรรยาประธาน ชูซีฉันดูแกแล้ว ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม เสี่ยวซีท้องแล้ว ก็อย่าทำงานหนักเกินไป ฉันจะเลี้ยงดูคุณเองตั้งแต่นี้ไป ไปกันเถอะ ถึงแม้ว่าฉันจะท้อง กลุ่มบริษัทซือ แต่ฉันจะไม่ส่งผลกระทบต่องาน เย่ลู่ลู่แกไม่มีสิทธิ์ โอ้ย แกคนบ้านนอกยังกล้าทำเป็นเก่งอีกเหรอ ใช่ไหมล่ะ พอแล้ว ในเมื่อเทวายอยากอยู่ที่บริษัทขนาดนั้น งั้นก็อยู่ต่อไป แต่เธอก็เพิ่งเข้ามาทำงานที่บริษัทซีกรุ๊ป แล้วก็ท้องซะแล้ว เรื่องนี้ปล่อยไปไม่ได้ ปล่อยไปแบบนี้ เธอต้องการอะไร ฉันจะไม่ทำให้เรื่องมันยาก ตราบใดที่เธอต่อหน้าทุกคนในบริษัท คุกเข่าขอโทษ เธอก็อยู่ต่อได้ มิฉะนั้นก็เก็บของของเธอออกไปให้พ้นเย่ลู่ลู่แกอย่ามากเกินไปนะมากเกินไปฉันเป็นถึงภรรยาประธานแกก็แค่หนูในท่อระบายน้ำแกมีสิทธิ์อะไรมาพูดว่าฉันมากเกินไปแกเสี่ยวซีปกติที่บ้านจะทำตัวมากเกินไปก็ช่างนี่มันบริษัทนะนั่นภรรยาประธานนะรีบคุกเข่าลงไปขอโทษภรรยาประธานซะบางทีหล่อนอาจจะไว้ชีวิตแกก็ได้ ชูซีคนอย่างแกก็เหมาะที่จะอยู่บ้านเลี้ยงชงเลี้ยงลูกเท่านั้นแหละนั่นแหละคือโชคชะตาของเธอใช่แล้ว กล้าดียังไงไปทำให้ภรรยาของท่านประธานไม่พอใจเธอตายแน่ เย่ลู่ลู่เราก็เพื่อนร่วมชั้นกันทำไมเธอต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยเธอใช้ชีวิตหลังฉากมั่วซั่วมาตั้งแต่เด็กคบชู้สับรางกับผู้ชายไม่ซ้ำหน้าฉันแค่ช่วยบริษัทกำจัดขยะ ฉันทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยต่างหากข้ออ้างแบบนั้นเด็กๆเท่านั้นแหละที่จะเชื่อ พวกคุณเชื่อหรือ ดูหน้าตาเจ้าเล่ห์ของเธอสิรู้เลยว่าไม่ใช่คนดี คุณ เย่ลูลู่คุณแค่อยากให้ฉันไปใช่ไหมก็ได้ฉันจะไปเสี่ยวซีในที่สุดเธอก็ยอมไปกับฉันอย่าแตะต้องฉันแม้ว่าฉันจะไม่ทำงานที่นี่ฉันก็จะไม่ไปกับคุณไปให้พ้น ฉันอนุญาตให้เธอไปหรือยังคุณยังต้องการอะไรอีก เป็นยังไงบ้าง แหวนของฉันเมื่อกี้แตกตอนที่เรากำลังทะเลาะกันต้องเป็นเธอแน่ๆที่ทำมันแตกไม่จ่ายก็อย่าหวังว่าจะไปได้เธอพูดไร้สาระฉันไม่ได้แตะต้องแหวนของคุณเลยฉันบอกว่ามีก็คือมี คุณต้องการทำอะไรอย่าแตะต้องฉันกล้าดียังไงมาทำแหวนฉันพังสอนเธอให้หลาบจำปล่อยฉัน หรือว่าเลขาชูมีความสัมพันธ์อะไรกับคุณผู้หญิงหรือเปล่า ปล่อย ปล่อยฉัน เข้ามา คุณสีฉันเหมือนจะเห็นเมื่อกี้นี้ข้างนอก เห็นเลขาชูและคุณผู้หญิงกำลังทะเลาะกัน คุณพูดว่าอะไรนะ ฉันขอให้คุณตรวจสอบเย่ลูลูบันทึกการรักษาในโรงพยาบาลของเธอและคืนนั้นกล้องวงจรปิดที่เฉิงยูคลับเฮาส์คุณหาเจอหรือยัง ข้อมูลกำลังเดินทางมาจะมาถึงในอีกสิบนาทีเย่ลูลูฉันไม่ได้ทำแหวนของคุณพังคุณกำลังใส่ร้ายฉันคนที่เพิ่งสัมผัสฉันเมื่อกี้มีแค่คุณไม่ใช่เธอที่ทำมันแตกแล้วจะเป็นใครได้อีกเสี่ยวซีเธอกล้าดียังไงมาทำแหวนของคุณนาย ซี อี โอ ยังไม่รีบคุกเข่าขอโทษ ฉันไม่ได้ทำมันแตกเลยแหวนของเธอเฉินเสี่ยวเฟิงเธอกล้าดียังไงมาพูดแทนเธอ หุบปาก ตอนที่อยู่กับฉันเธอเพราะอิจฉาทำลายข้าวของของคนอื่นไม่คิดเลยว่าตอนนี้เธอยังเป็นแบบนี้อยู่ทำฉันอับอายจริงๆหมดหน้า มองอะไรเธอทำแหวนของคุณนาย ซี อี โอ พังเธอยังกล้าเถียงอีกเหรอ บริษัทมีกล้องวงจรปิดถ้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดคุณก็จะรู้ว่าไม่ใช่ฉันที่ทำแหวนของเธอพังกล้องวงจรปิดคุณผู้หญิงไม่ต้องกังวลกล้องวงจรปิดวันนี้เสียไม่เห็นอะไรเลย เธอโกหกเธอยังกล้าแก้ตัวอีกเหรอวันนี้ฉันจะลงโทษเธอแทนคุณนาย ซี อี โอ อย่างสาสม อย่าแต่ต้องฉัน อย่าแต่ต้องฉัน เย่ลูลู่เธอทำกับฉันแบบนี้ จะต้องได้รับกรรม กรรม ไม่เอาไม่เอา อา ตอนนี้คนที่ได้รับกรรม คือเธอ คุณผู้หญิง พวกคุณกำลังทำอะไร ลูลู เธอและลูกเป็นอะไรหรือเปล่า จริงหวย ตกใจแทบแย่ ไม่เป็นไรฉันอยู่ตรงนี้แล้ว ปรากฏว่าเย่ลู่ลู่ท้อง ลูกของซีจิงจุน ที่รัก แม่ขอโทษนะลูก ทำให้ลูกเพิ่งเกิดมา แล้วก็ต้องไม่มีพ่อ คุณซีคือเธอคนนี้แหละค่ะ พนักงานใหม่คนนี้ ไม่พอบอกว่าขโมยแหวนของคุณนาย ยังอิจฉาที่เธอมีลูกชายตัวน้อยๆ เกือบทำให้คุณนายแท้งลูก ฉันไม่ได้ทำ เธอต่างหากที่รังแกฉันก่อน คุณซี เสี่ยวซีเป็นแฟนของผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ เป็นความผิดของแฟนผมเอง อย่างนี้นี่เอง ฉันจะพาเธอไปเดี๋ยวนี้ อะ รอก่อน จริงหวยเกิดอะไรขึ้น รองเท้า ลู่ลู่ ในเมื่อพวกเขารังแกเธอก่อน ต้องสั่งสอนพวกเขาให้หลาบจำ แบบนั้นแหละดี ตกใจหมดเลย ฉันนึกว่าซีจิงจุนรู้เข้าแล้ว ในเมื่อจิงหวยพูดอย่างนั้นแล้ว ฉันก็ไม่ใช่คนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น เธอเกือบจะทำร้ายลูกของฉัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอจะถูกย้ายไป ตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดบริษัท กว่าจนกว่าฉันจะพอใจ คนบ้านนอก ยังอยู่ที่บริษัทได้ คุณนายให้เกียรติเธอมากจริงๆ ยืนงงอะไรอยู่ รีบไปสิ บอกให้นะ ถ้าฉันเห็นฝุ่นบนพื้นบริษัทนี้แล้วก็ เธอต้องทำความสะอาดมัน ด้วยการเลียมัน ใช่แล้ว เธอเพิ่งจะได้งานก็ท้องก่อนแต่งงานแล้ว คุณนายไม่เอาเรื่องเอาราวกับเธอ นั่นเพราะเธอใจดีต่างหาก เธอก็กำลังท้องเหรอ คุณซี เรื่องที่แฟนผมท้อง ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แต่ฉันจะไม่มีทางทำแบบนั้นเพราะเรื่องนี้ทำลายชื่อเสียงของบริษัทเรา คุณไล่เธอออกไปเถอะค่ะ เสี่ยวซีเธอนี่ไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลย กล้าดียังไงไปทำให้คุณนายซีไม่พอใจ รีบ ก้มหัวขอโทษคุณนายซีซะ อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ ฉันไม่ใช่แฟนเธอ และสำหรับเด็กในท้องของฉัน ถูกตั้งครรภ์หลังจากที่ฉันเลิกกับเธอเมื่อเดือนที่แล้ว ถึงจะมีไม่เกี่ยวอะไรกับเธอเลยแม้แต่นิดเดียว อย่าพยายามทำตัวเป็นฮีโร่เลย อะไรนะชูสี เด็กในท้องของเธอ ไม่ใช่ลูกของเฉินเสี่ยวเฟิงงั้นเหรอบริษัทซีกรุ๊ป คุณซี ที่พูดไปนั่นเพราะเธอโกรธน่ะ เธอพูดมั่ว ชูสี ถ้าเธอยังกล้าพูดจาไร้สาระอีก รอดูหลังจากออกจากบริษัทได้เลยฉันจะฆ่าเธอ มันของฉัน เดือนที่แล้ว ประจำเดือนเดือนที่แล้ว พนักงานหมายเลขศูนย์สองสอง ลู่ลู่ก็ท้องเดือนที่แล้ว พนักงานหมายเลขศูนย์สองสอง บังเอิญหรือเปล่านะ จริงหวยเป็นอะไรไป คุณซี นี่มันไม่ใช่ จี้หยกที่คุณปู่มอบให้เธอเหรอ จี้หยกอันนี้เป็นมรดกตกทอดของตระกูลซีของเรา ทะเบียนสมรสบริษัทซีกรุ๊ป พนักงานหมายเลขศูนย์สองสอง มันจดจำเจ้าของมันได้แล้ว พนักงานหมายเลขศูนย์สองสอง เพียงแค่เลือดของเธอหยดลงบนมัน ก็จะมีแสงสีทองปรากฏขึ้น จริงหวย เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอและลูก พิสูจน์ให้ฉันเห็นสิ ว่าคนในคืนนั้นคือชูสี ถ้าฉันยอมตรวจ ความจริงที่ว่าฉันปลอมตัวเป็นชูสี ก็จะถูกเปิดเผย ฉันกลัวเจ็บงั้นเอาเป็นว่า เธอทำเอง หรือให้ฉันช่วย